สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง มิสเตอร์ RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ
ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ประมุขระดับบอส ขั้นเจ็ด สัตว์วิเศษขั้นที่เจ็ด หลงเฟยตกใจจงเบิกตาโพลง สถานภาพของหลงเฟยตอนนี้ ถ้าจะสบายหน่อยก็สัตว์วิเศษขั้นที่สี่ ถ้ายากขึ้นมาหน่อยก็สัตว์วิเศษขั้นที่ห้า แต่ดันดวงซวยมาเจอกับสัตว์วิเศษขั้นที่เจ็ดซะได้ และอีกอย่างมีสีทองเจิดจรัสเหลืองอร่าม จนหลงเฟยไม่สามารถจ้องตรงๆได้ ออกมาจากร่างสัตว์วิเศษขั้นที่เจ็ดตัวนี้ บอส บอสใหญ่ แสงที่เปล่งประกายออกมานี้ มันมีมากกว่าวานรวัชระเกือบเท่าตัว แม่เจ้าเว้ย ถ้าสามารถล้มเจ้าตัวนี้ได้แล้วก็ พลังที่ปลดปล่อยออกมาอย่างบ้าคลั่งนั้น หู แค่คิดก็มันแล้ว หลงเฟยในตอนนี้สั่นไปทั้งตัว ระเบิดมันทิ้งเลย พริบตาเดียว หลงเฟยตัดสินใจแล้ว จึงพูดกับสมิงสาวว่า ลุย สมิงสาวค่อยปีนขึ้นมาด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด จากตอนแรกที่เตือนหลงเฟยว่าเจ้าสัตว์วิเศษตัวนี้ไม่เหมือนกับตัวอื่น แต่เมื่อเห็นหลงเฟยในตอนนี้พุ่งเข้าหา เธอก็เลยต้องกระโดดตาม กระโดดไปอีกทางหนึ่งพร้อมกับถือทวนสัญลักษณ์ติดตัวไปด้วย หลงเฟยใช้มือข้างหนึ่งลากดาบพิฆาตมังกร พร้อมกับปลดปล่อยแรงดันสถานะจ้างหลิงขั้นหกออกมาจากร่างอย่างรุนแรง ลากตัวดาบไปกับพื้น กระแทกเศษหินจนแตกกระจายไปทั่ว เหมือนกำลังแสดงอยู่ในฉากที่ต้องเปิดศึกใหญ่กับราชาป่าเถื่อน แต่ด้วยตัวดาบที่หนักมาก จนทำให้หลงเฟยไม่สามารถยกขึ้นมาได้ จึงได้แต่ลากไปกับพื้น ผ่านไปสักพัก หลงเฟยก็ใช้แขนขวาชกออกไป หัดขวาเทวะ วิ่ง เสียงคำรามของวานรวัชระดังออกมาจากกล้ามเนื้อแขนขวา พลังการทำลายล้างเคลื่อนไปทั่วทั้งแขนขวา เจ้าสัตว์วิเศษขั้นที่เจ็ดนั้นเคลื่อนตัว ตามด้วยการยกขาอันใหญ่โตมโหฬารเพื่อเหยียบหัวของหลงเฟยให้จมดิน พี่หลงเฟย สมิงสาวเริ่มกังวลขึ้นมา แม้แต่เธอเองก็ถูกมันเตะเข้าไปจนตัวลอยออกมาเมื่อกี้ พลังโจมตีของมันสูงมาก หลงเฟยเงยหน้าขึ้น ท่าเท้าท่องคลื่นเคลื่อนย้ายชั่วพริบตา สุบ ตึง ขอแสดงความยินดีผู้เล่นหลงเฟย เลื่อนขั้นท่าเดินเหินลับตา ขณะนี้อยู่ที่ขั้นสาม พลังลมปราณเคลื่อนไหว ร่างของหลงเฟยจึงหลบห่างออกไปอีกประมาณสิบเมตรอย่างรวดเร็ว ถึงหนีออกมาได้ไกลแล้ว แต่ว่าต่อให้ไกลมากแค่ไหนก็ยังไม่ปลอดภัย เท้าอันใหญ่โตมโหฬารที่กระทืบมาอย่างรุนแรงนั้น เข้าโจมตีเขาจนกระเด็นออกไป แต่ว่าหลงเฟยก็ยังไม่ยอมแพ้ พยายามเกาะที่ขาขวาและกระโดดไต่ตามตัวไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นก็ปลดปล่อยหัตถ์ขวาเทวะในทันที ให้ดาบพิฆาตมังกรดูดซึมซับพลังทั้งหมด ดาบพิฆาตมังกรส่งเสียงกึกก้องกัมปนาทวิชาดาบพิฆาตมังกรปลดปล่อยเพลิงออกมา เมื่อพลังเทวะเต็มที่แล้วหลงเฟยก็ใช้มือทั้งสองจับด้ามดาบมั่นกระโดดขึ้นต่อไปฟันตรงบริเวณศีรษะของสัตว์วิเศษนั้น โครมเปลวเพลิงถูกฟันแหวกอากาศไปกลางหัวของสัตว์วิเศษยักษ์ โครม เปลวเพลิงถูกฟันลงไปในทันทีสักพักบนหัวของสัตว์วิเศษก็แสดงค่าตัวเลขความเสียหายเป็นสีแดงขึ้นมา ลบหนึ่งร้อยสอง บ้าไปแล้ว เป็นค่าความเสียหายที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน จะบ้าตายหลงเฟยนึกบ่นในใจนี่เป็นค่าความเสียหายที่น่าโมโหมากจริงๆนี่ขนาดเคลื่อนย้ายพลังเทวะไปตามดาบพิฆาตมังกรแล้ว ถ้าเป็นพวกสัตว์เทวะวิเศษขั้นสี่แล้วก็ค่าความเสียหายก็จะตกอยู่ที่ตัวเลขหกหลักอย่างแน่นอนแต่ทว่าตอนนี้หลงเฟยกลับพูดไม่ออก เจ้าสัตว์วิเศษขั้นที่เจ็ดตัวนี้มันแข็งแกร่งขนาดไหนกันนะ น่ากลัวชิบหาย เวลาเดียวกันเสียงแสดงสถานะของมันก็ดังขึ้นในหัว สัตว์วิเศษราชาปีศาจยักษ์แห่งภูเขาหวงซือวาน สถานะประมุขระดับขั้นขั้นที่เจ็ดพลังทำลายล้างดวงดาวเก้าดวงพลังป้องกันสิบดวงค่าความสามารถโล่ไร้ผู้ต้านทานสังหารราชาปีศาจ คุณลักษณะ เป็นประมุขระดับบอสที่ครอบครองดินแดนราชาปีศาจโดยมีบริเวณอาณาเขต เกือบ หนึ่งแสนกิโล มีพลังไร้เทียมทาน มีโล่ไร้ผู้ต่อต้านที่สามารถป้องกันการโจมตีจาก นักรบระดับจ้านจงสังหารราชาปีศาจสามารถรวบรวมจิตวิญญาณธาตุไฟบนภูเขา หวงได้อย่างทรงพลานุภาพมากคุณลักษณะที่สอง ราชาปีศาจยักษ์แห่งภูเขาหวงซือวาน มีเลือดของเทพไททันผสมอยู่คุณลักษณะที่สามไร้เทียมทานเมื่อได้เห็นสถานะทั้งหมดราชาปีศาจยักษ์แห่งภูเขาหวงซือวานแล้วหลงเฟยรู้สึกขนหัวลุกพลังป้องกันยอดเยี่ยมพลังโจมตีสุดยอดนี่มันวันซวยอะไรของข้านะเนี่ย ทำยังไงถึงสามารถจัดการมันลงได้นะ ไม่น่าล่ะดาบพิฆาตมังกรถึงสร้างความเสียหายได้มันแค่หลักร้อย แค่พลังป้องกันระดับสิบดาวก็มากพอแล้วไม่ต้องคิดถึงโล่ผู้ไร้ต้านทานนั่นอีกเลย และอีกอย่างไอ้เลือดไททันนี้มันปีศาจประเภทไหนกันนะ ไททันไม่ใช่ต้องซ่อนตัวอยู่ในทะเลลึกหรอกหรือแล้วทำไมมันถึงใช้เลือดไททันได้ล่ะ แม่งเอ้ย หลงเฟยนึกด่าในใจในขณะที่กำลังวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต ถึงแม้ว่าตอนนี้ฟ้าใกล้จะสว่างแล้วแต่ถ้ากลับไปล่าสัตว์วิเศษขั้นที่ห้าในตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วและอีกอย่างหนึ่งต่อให้เขาหาเจอก็เกรงว่าไอ้ราชาปีศาจยักษ์ตัวนี้มันก็คงไล่ล่าเขาต่อไปอยู่ดี เหลือแค่อย่างเดียวแล้วลุย ถึงแม้ว่าพละกำลังของราชาปีศาจยักษ์แห่งภูเขาเสือวานทั้งการป้องกันและการโจมตีจะมากแค่ไหนแต่ว่าบอสแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ ของที่ได้รับจากมันก็ยิ่งเทพมากขึ้น การที่ประสบการณ์การเล่นเกมมาหลายปีบ่งบอกกับหลงเฟยว่า ราชาปีศาจยักษ์แห่งภูเขา ตัวนี้จะต้องมีของดีแน่นอน เมื่อคิดได้แบบนี้หลงเฟยก็ยิ่งอยากจะล้มมันให้ได้ ต้องจัดการให้ได้ สมิงสาว โจมตีระยะไกล หลงเฟยพูดจบก็รีบเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว พลังเทพไม่พอใช่ไหม ดีละ เริ่มสถานะหาที่เปรียบไม่ได้ ปรึม ทั้งอวัยวะภายในและค่าสถานะต่างๆของหลงเฟยก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทุกๆอย่างเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ แบบหาที่เปรียบไม่ได้ พลังเทวะก็พุ่งไปที่แขนขวาของหลงเฟยอย่างไม่หยุด เขาเริ่มหาจุดอ่อนของราชาปีศาจยักษ์แห่งภูเขาหองเสือวาน บรรดาสัตว์วิเศษทุกๆตัวที่อยู่บนโลกต่างก็มีจุดอ่อน ขอเพียงแค่หาจุดอ่อนให้เจอ ก็สามารถโจมตีให้ตรงจุดอ่อนนั้นได้ สวบ สมิงสาวพุ่งเหลามาจากที่ไกลๆ ราชาปีศาจยักษ์แห่งภูเขาหองเสือวาน มองไม่เห็นจึงถูกเหลาปักเข้าที่ร่างของมัน แต่แทนที่มันจะสนใจกลับพุ่งไปหาหลงเฟยอย่างรวดเร็ว และหยิบต้นไม้ใหญ่ขึ้นมาขว้างไปที่หลงเฟย เคลื่อนย้ายชั่วพริบตา หลงเฟยกระโดดแค่พริบตาเดียว ก็ขึ้นไปยืนบนต้นไม้ใหญ่ เขากระโดดไปกลางอากาศอีกครั้ง เพื่อโจมตีบริเวณกลางศีรษะของราชาปีศาจยักษ์อีกครั้ง ใช้พลังเทวะแทนที่ โครม วิชาดาบพิฆาตมังกร บรึม เปลวเพลิงดาบพิฆาตมังกรลุกโชนขึ้น คมดาบเปลวเพลิงผุดขึ้นทั่วทั้งตัวดาบ คราวนี้หลงเฟยฟันไปที่ลำคอของราชาปีศาจยักษ์ แล้วก็ฟันในแนวขวางไป ลองชิมดาบนี้ดู บรึม ฟันไปหนึ่งครั้ง พึบ ดาบก็เปลี่ยนรูปร่างเป็นแส้ยาวกว่าสิบเมตร พุ่งไปรัดคอของราชาปีศาจยักษ์ในทันที พร้อมๆกับที่หลงเฟยใช้พลังลมปราณร่วมด้วย คมดาบที่ตวัดลงไปรัดแน่นอย่างน่ากลัว เปลวเพลิงระเบิดอย่างรุนแรง วิ่ง บึม ลบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า ค่าคะแนนความเสียหายที่ปรากฏบนหัวของราชาปีศาจยักษ์เพิ่มขึ้นเป็นเลขสี่หลัก เพิ่มขึ้นจากเดิมเกือบสิบเท่า แต่ว่ามันยังน้อยเกินไป พลังของราชาปีศาจยักษ์น่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน แต้มแน่นอน ค่าความเสียหายแค่นี้มันแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลย ตรงนี้ไม่ใช่จุดอ่อนของมันอย่างแน่นอน เมื่อถูกฟันลงไป ราชายักษ์ยิ่งโกรธมาก มันพลิกร่างกลับมาอย่างต่อเนื่อง สังหารราชาปีศาจ โครม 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 เกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั่วภูเขาหองซือวาน จิตวิญญาณธาตุไฟนับไม่ถ้วนถูกรวบรวมไว้ในต้นไม้ที่มันกำลังถืออยู่ เพิ่มพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว ในชั่วพริบตาเดียว ชึบ ราชาปีศาจกวัดแกว่งมันไปทั่ว เคลื่อนย้ายชั่วพริบตา เมื่อหลงเฟยเห็นว่าเปลวเพลิงของปีศาจเต็มท้องฟ้ากำลังตกลงมาเหมือนอุกกาบาตจากนอกโลก กำลังพุ่งชนมาอย่างพื้นโลก หลงเฟยจึงรีบวิ่งหนีอย่างรวดเร็ว บรึม ทุกๆที่ที่ราชาปีศาจฟันลงไป จะมีเปลวไฟลุกพรึบขึ้นมา ถึงแม้ว่าจะไม่โดนตัวของหลงเฟย แต่บริเวณโดยรอบจะถูกเผาไหม้อย่างรวดเร็ว เขารู้สึกเจ็บปวดไปทั่วร่าง จากความร้อนที่กำลังแผดเผาไปทั่วทุกแห่ง ผิวหนังจะเปลี่ยนเป็นสีแดง จากไอที่ร้อนระอุ หลงเฟยขบเคี้ยวฟัน จะแพ้จริงๆหรือ ต้องยอมแพ้จริงๆเนี่ยนะ ข้าไม่ยอมแพ้หรอกเว้ย
ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ